ชาวเน็ตขุดคลิปนารา แฉตัวเองขายของแต่ไม่ส่ง เอาเงินไปลงแชร์ ดูจบชัดเลย จากกรณีที่นาราเครปกระเทยมีผู้เสียหายหลายรายออกมาแฉผ่านทางทวิตเตอร์หลังจากที่สั่งกล่องสุ่มกับเธอราคารวมๆแล้วรวมล้านบาท คล้ายกับการชวนเล่นแชร์ลูกโซ่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เสียหายนับพันคน ล่าสุดชาวเน็ตก็ได้มีการขุดคลิปเก่า ระบุว่าคุณตำรวจครับหลักฐาน ซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะได้ถูกโพสต์ผ่าน TikTok ในช่องช่องหนึ่งค่ะ ที่มีการขุดคลิปวิธีการขายของของนาราที่ได้กล่าวว่า ขายเลยพอคน F ของมาเราก็ไม่ส่ง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะโกง ตั้งใจที่จะเอาของพวกนี้ไปโชว์อีกวันหนึ่ง เพื่อที่จะได้เงินวันนี้ก่อน พอได้เงินวันนี้แล้วเอาเงินไปส่งแชร์ก่อน เพื่ออีกวันหนึ่งเอาเงินไปขาย แล้วเอาเงินไปคืนกับคนที่สั่งของมา ซึ่งก็เหมือนเป็นการหมุนเงินนั่นเองค่ะ งานนี้บอกเลยว่าชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะ อย่างเช่น งงว่าคุยเสร็จยังสามารถคบหากันอยู่พักใหญ่ บางทีเราควรหลีกเลี่ยงเพื่อนแบบนี้บ้าง นี่ไงใครจะลงทุนมาฟังซะตาจะได้สว่าง หน้านัดแบบว่าทำได้ยังไง รวมถึงเจ้าเล่ห์เป็นต้นค่ะ